ครับมาต่อกันเลย อันนี้เปิดเพลงผมไม่เอาดีกว่า โอเค ปิดเพลงก่อน ตั้งค่าไม่ค่อยเป็น โอเค อืม มีอะไรทำมั่ง อันนี้เหรอ คืออะไรอะ เอาประมาณนี้อะ ไม่เดี๋ยวน่าจะช้าก็ได้ เอาประมาณนี้ เอ้ย มาดีกว่า เหมือนเดิม อันนี้จำได้เลยเปลี่ยน เปลี่ยนสี เออ เอา อันแปลกใหม่ดีกว่า อันนี้ดีกว่า โอเค ไปโลด ไปโลด ปิกาจูจ๋า ฉันมาแล้ว อุ้ยเดี๋ยว เก็บไอเทมก่อน นี่ไง ผมต้องเก็บไอเทมเอาไว้ นั่นนี่ ยังไม่ถึงปิกาจูหรอกนะ โอเค ผมไม่สู้ ผมไม่สู้ สู้กับไอ้นี่ดีกว่า ได้อีกพีเยอะ เออจริงอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้นะ โอเค เจอตัวเดิม แต่เลเวลเยอะกว่าเดิม เอาเลย ท่านี้ จัดการได้แค่แมลง เนี่ย ผมว่ามันต้องปล่อยใยแน่ๆ แบบเนี้ย ผมรู้แค่ว่ามันลดแบบ speed อะ มันลด speed โอเค เฮ้ย เราต้องได้หนึ่งร้อยขึ้น ถึงจะแบบ ได้เวลดีๆ เนี่ย ไอช่วงพวกนี้แหละ ต้องหาดูก่อน ทำไมไม่เจอปิกาจู ผมจำได้นะ มันอยู่แถวเนี้ย ผมจะลองหาดูแถวนี้ ผมว่าผมถูกแล้วนะ มาถูกที่แล้วแหละ ผมมั่นใจนะว่าแถวเนี้ย นี่ไง นี่ไงปิกาจู ผมบอกแล้วมันมีปิกาจู แต่ ไอ้นี่เอามาสู้ไม่ได้ เดี๋ยวก็ตายก่อนพอดี มาเลยปะโปเอ๋ย ฉันเลือกนาย เอ๊ะ เออ อุ้ย แรงจัง ติดช็อตแล้วตอนเนี้ย เพื่อ ลด damage ฉันเหรอ จิกหนึ่งทีเอ้วได้แค่เนี้ย ผมว่าผมจะเอาบิกาจูเนี่ยแหละ ไปโจมตีประเภทน้ำโจมตีเสร็จก็ไม่ใช่อะไรละปล่อยทิ้งไว้เลย เอาจริงๆนะครับบิกาจูเนี่ยในอนิเมะถือว่าแข็งแกร่งแข็งแกร่ง เพราะมันแบบ เอ้ยไม่ดีมันก็กากๆอยู่หน่อยแต่ก็สุดสุดยอดนะ แต่ผมว่านะ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยจริงๆ ถ้าเกิดเป็นในเกมมันก็จูออนแอร์นะ นี่ ที่ผมจับไว้เพื่อจากการโปเกมอนธาตุน้ำ จนกว่าผมจะมีแบบ ตัวเป้งๆจากการธาตุน้ำได้เงี้ย ไม่ตั้งชื่อหรอกปิกาจูอะปิกาจูเราแบบ ชื่อปิกาจูเหมือนเดิมดีแล้ว เผลอๆจับร่างมันเป็นลายชูเลยเงี้ย จับเปลี่ยนร่างดิ ปิกาจูกับไลชูผมว่าเป็นไลชูดีกว่านะ ผมว่า ผมชอบไลชูมากกว่า นี่เดี๋ยวผมเอามาฟาร์มเวลตรงนี้กันก่อน แต่ได้แรกไปฮิวเลือดก่อนดีกว่า ค่อยมาฟาร์มเวลทีหลัง ตอนนี้มีโปเกมอนสามตัวแล้วนะครับ พอแบบ ได้ท่าแบบท่าบินอะไรพวกเนี้ย ผมว่าผมจะดีใจอย่างมากเลยเนี่ย ป๊อปโปะเหรอ ไม่เรามีแล้ว
แต่ว่ายังไม่ได้สระผมเลยนี่ นี่เศษผมเต็มเลยนี่
ยังไม่แบบน้ำเลย ขับรถยังมีเลย
นะครับนี่ ผมว่าผมจะเวลตรงนี้ไปเรื่อยๆนี่ แต่ดูเหมือนเวลมันจะน้อยน้อยมากๆ โอเคแต่ก็ช่างเถอะ เอาพูดด้วยนะช่างเถอะ ผมจะเอาให้เวลประมาณสิบห้าได้ โอ้ไม่น่าถึงแล้วแหละ ไปเวลโปเกมอนอื่นดีกว่า เอาให้เวลเจ็ดไปเลยโปเกมอนพวกนี้ เอาป๊อปโปก่อนเลย
ยิ่งตัดผมสั้น ยิ่งเห็นหงอกชัด
เพราะว่าผมจะเริ่มป๊อปโปก่อนเลยนะครับ
เออมีหมวยโอ้ไม่ใช่
โอเคอุ้ยทำไมป๊อปโปถึงมีเวลห้าทำไมผมไม่เจอเวลห้านี่ ว้าย speed เหมือนของเราช้ากว่านี่ เออโจมตีเบากว่าด้วย เออ เอ๊ะ เราจะตีแรงกว่าดิสภาพเนี้ย ดูเหมือนว่าธาตุแมลงจะแพ้บินนะนี่ แพ้ไฟไม่พอแพ้บินอีก เผื่อๆผมจะเอาโปเกมอนอีกภาคหนึ่ง มาทำอีกนะครับ แต่จะไม่เป็นภาษาญี่ปุ่นละภาษาอังกฤษแทน เย่เวลห้าแล้ว น่าจะประมาณเวลสิบน่าจะเหมาะ เฮ้ยแต่ผมว่านะ ไปตียิมหินเลยดีกว่า ผมอยากบวชยิมยิมหินแล้วอะ ยิมหินมันถ้าจะสุดยอดดี ไม่หิวเวลาผมไปสู้เลย ผมจะไปสู้เลยนี่คือยิมลักษณะยิมจะเป็นอย่างนี้นะครับ มา ยิมเอ๋ยฉันพร้อมสู้กับนายแล้ว นายจะทำให้ฉันกลายเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ได้เปล่า ปื๊ดเอาละ จะสู้ไหวไหมเรา มาเลยพ่นไฟ อย่านะอย่านะโอเค ใช้ท่านั้นท่าอะไรไม่รู้ พ่นไฟ อย่านะอย่านะอย่าทำไรเรานะ เออโอ้โห แรงอยู่นะ โอเค ปื๊ด ไม่เปลี่ยนโปเกมอนเฮ้ย ได้ไปเยอะนี่ ไฟ นี่เขาเรียกว่าโจมตีเยอะมันต้องโจมตีอะไรขนาดนี้ ไฟ โอเคเวลสิบห้าละอีกหนึ่งเวล ได้กี่บาท ได้สองร้อยบาทเหรอ ร้อยยี่สิบ โอเค เราจะมาเล่นเกมนี้กันดูที่ใครจะเป็นผู้ชนะ นายจงเข้ามาเลย ไอ้ตรงนี้แหละที่ผมจะแพ้ นี่ โจมตีนิดเดียว อันเนี้ยผมต้องวิวัฒนาการล่างไง ผมว่าต้องตีเนี่ยประมาณสองสามตัวมั้ง ต้องรอดูก่อนว่าเวลมันเท่าไหร่ เฮ้ยลองอันนี้ดิถึงแม้ผมจะรู้ว่ามัน damage น้อยกว่าก็เถอะ โอเคได้อยู่ อีกหนึ่งตัวขอลองอีกหนึ่งตัว แต่ อีกตัวเนี้ยผมว่าผมสู้ไม่ไหวแล้ว ข้าขอยอมแพ้ขอรับท่านฝ่าบาท <laughs> อะไรประมาณเนี้ย เฮ้ยไม่โจมตีอ่ะเอาเรื่อง พ่นไฟไปดิ นี่ ขอร้องอย่าโจมตี ไม่ทันแล้ว เออจะตายแล้ว ยอไม่ทัน ผมโดนโจมตีแล้วก็ตาย จบข่าว เฮ้ยโปเกมอนพวกนี้จัดการอะไรไม่ได้แล้วนะมันแพ้ธาตุหินหมดเลย จิก อ่าบอกแล้วไม่ทัน ตาย โอ้การแจ้งเตือนเงี้ยว เอาไงดีเนี่ยเลยปิกาจูโง่ๆตัวหนึ่ง ปิกาจูเอ๋ยนายใช้ได้แค่ นายใช้ทำอะไรได้มั้ง ฉันถามจริงนายใช้อะไรได้มั่งนี่ โจมตีเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผลกับตัวนี้ อ่าเอาไงต่อดี งั้น แบบเดี๋ยว อี พี หน้ามาจัดการให้ดู ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย